ลำบากมาเลย
<laughs>
มากับพวกไม่สูบบุหรี่นี่ หาไฟแช็กยาก
ไป
จะลงนี่นี่
Yo kata yo geh kurang. Siu.
<laughs> เร็ว อันนั้นแก๊สหมด อ๋อเหรอ ทีเดียวหรอก
Yo gotu yo apo? Yo wangi eh.
โอเค
ชาลูกเสือ
ประยุกต์
เสือลามก
เราจิตอาสาทำความสะอาดเผาขยะ จิตอาสานะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า volunteer นะครับ <laughs> เรียกถูกไหมอ่ะ
Gitu, habis tak tuan. ไม่ได้ซื้อ ตาก็ยังดีแล้ววะ
ปราโด VX 80 ข้างใน
ฟอร์จูเนอร์เบนซิน 2.7
ออสเตรเลียเลย น้ำหนักเขาเหวี่ยงอะ ยกถ่วงต่างกัน แต่ซีซีเท่ากัน
ไอ้นั่นเนี่ย
นี่ เก้าอี้ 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 เก้าอี้เยอะ เออ เรียบร้อย
Ya, dia ว่า toke 30,000, toke 30,000. <laughs> Toke nok ตัวหนึ่ง 3,000, 3,000. Tak apo toke. Yang kito mati.
Kito ni คิด 3 ปีแล้วจะใส่เทอร์โบยังไม่ได้ใส่สักทีเลย
เอาไหม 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 ไม่ต้องใส่โฟ
Tak ada apa dah.
จบแล้วใช่ไหม ติดแล้วใช่ไหม โอ้โห หัวเชิดแล้ว
Tak teri, dia ni je.
Bawa teng ku beradu. Pelan pun dia.
Pergi kereta tengok dulu.
Tanya.
Buat boleh 5,000. Kalau klik dapat besar saya dah.
<laughs> Oh, dia mau 5,000, pakai 5,000.
Sama alat.
Ya, ya, dia tak apa. Hai.